สบายดี LT Vision เปิดด่านหนองคาย แท็กซี่รับจ้างยิ้ม งานเดินรายได้ดี ที่ด่านหนองคายหลังจากการเปิดด่านสากลพรมแดนหนองคาย พบว่าชาวลาวได้เดินทางเข้าประเทศยังไม่มาก เผยยังติดขัดด้านเอกสารรถยนต์เข้าประเทศ ขณะที่รถแท็กซี่รับจ้างประจำด่านสุดดีใจ เปิดด่านมีงานทำรายได้เริ่มเข้ากระเป๋า หลังต้องเดือดร้อนหยุดงานมากว่า สอง ปีที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งอำเภอเมืองหนองคาย หลังจากที่ทั้งไทยและลาวได้เปิดด่านสากลให้ประชาชนทั้งสองประเทศเดินทางเข้าออกได้ โดยมีผลตั้งแต่วันที่ เก้า ที่ผ่านมา พบว่ามีรถยนต์ส่วนบุคคลของไทยเดินทางออกนอกประเทศไปสปป.ลาวประมาณ สามสิบ กว่าคัน ส่วนรถยนต์ส่วนบุคคลของชาวลาวมีเข้าไทยประมาณ สี่สิบ กว่าคัน โดยการเดินทางเข้าออกในประเทศช่วงนี้ยังไม่คึกคัก รถยนต์ยังผ่านเข้าออกน้อย เพราะติดขัดเรื่องเอกสาร เนื่องจากหลายคน เอกสารรถยนต์ที่ได้รับอนุญาตให้นำรถยนต์ผ่านได้มีอายุ หนึ่ง ปี หมดอายุไปในช่วงโควิด สิบเก้า ไม่ได้ต่ออายุหนังสืออนุญาต จึงต้องใช้เวลาทำเรื่องเอกสารใหม่ คาดว่าหลังช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะมีรถยนต์ข้ามมากขึ้น หลังจากทำพิธีการเข้าประเทศตรวจกรองโรคเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย และศุลกากรหนองคาย ก็จะทำพิธีการตรวจรถยนต์เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าสิ่งของผิดกฎหมาย และกระทำความผิดในรูปแบบต่างๆ ด้านนายไพรัตน์พันจิต ผู้ประกอบการแท็กซี่รับจ้างหน้าด่านพรมแดนมิตรภาพได้บอกว่าดีใจมากที่ด่านทั้งสองประเทศได้เปิดให้บริการประชาชน และนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าได้ตามปกติ หลังจากต้องปิดด่านมานานถึงสองปีทำให้รถแท็กซี่และสำล้อรับจ้างประจำทางขาดรายได้ ไม่มีงานทำ บางคนต้องหันไปทำอาชีพอื่นเป็นการชั่วคราว และเมื่อด่านเปิดแล้ว ทุกคนก็กลับมาขับรถรับจ้าง หวังให้บริการประชาชนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าออกได้รับความสะดวก และมีรายได้จุนเจือครอบครัวต่อไป และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี